นายอรรถพร สิงหาวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครั้งที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำเสนอแนวทางการดำเนินมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป โดยจะกำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพิจารณารายละเอียด แนวทาง และมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มีจิตเป็นกุศล นำสิ่งของและอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้เดือดร้อน ซึ่งได้เน้นให้ทุกอำเภอทุกท้องที่จัดหาและกำหนดให้มีสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการจัดระเบียบให้กับประชาชนที่จะเข้ารับสิ่งของและอาหารให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ ได้เน้นย้ำให้ทุกอำเภอทุกพื้นที่ สื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนที่เดินทางข้ามเขตจังหวัด ผ่านเครื่องมือที่มีอยู่ทุกรูปแบบ เพื่อแจ้งข้อมูลการเดินทางต่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือประธานชุมชน เพื่อทำการบันทึกข้อมูล และให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครสวรรค์อย่างเข้มข้น เพื่อที่จะไม่ให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในพื้นที่อีก ภัคพล ครองศิลป์ รายงาน